อุ้ย อันนี้ง่าย มาสั้นๆพร้อมแล้วเพลงมา เชิญครับ
วาดไว้ค่ะ
วาดไว้ ใช่ไหมกรรมการ ใช่ วาดไว้ วาดไว้ได้ไปอีกแล้วนะฮะ
โบกีไรอ่ะ
นี่คือสติ๊กเกอร์เพลงดัง วิธีการเล่นนะผมจะเอาสติ๊กเกอร์อีโมจิต่างๆเนี่ยมารวมกันเสร็จเรียบร้อยมันจะกลายเป็นชื่อเพลง อันนี้ไอ้น่าจะได้เปรียบ
ครับ
ดูซิว่าพวกคุณ
เลยอ่ะ
จะตอบได้ไหมว่านี่คือชื่อเพลงอะไรนี่คือตัวอย่างเฉยๆอ่ะพร้อมแล้วมาดูกันเพลงอะไรครับ
นาฬิกาตายไม่ใช่ละนาฬิกา
นาฬิกาดอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้กับนาฬิกานาฬิกากับดอกไม้
ไม่มี
โอ้ยเวลา
แปดโมงเช้าวันอังคาร
วันอังคาร
แปดโมงเช้าใครร้อง
ปามี่
ถูกต้อง นี่แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า
นะเช้า
เช้า
อย่าลืมว่ารายการเป็นของฝรั่ง รายการเป็นของฝรั่งแปดโมงเช้า วันอังคาร คุณเก็ตกันแล้วนะ
Yes
เราจะเล่นเป็นคู่ผมจะเชิญมาทีละคู่ปะทะกันฝั่งนี้มั่นใจหน้าเชิดฝั่งนี้ไปก่อนไปก่อน แต่คู่แรก
พี่หอมแต่ว่าเราอ่ะเคยเป็นดีเจไงพี่หอมก็เป็นดีเจ
สองคนถ้าฉันตอบไม่ได้ฉันไม่ผิดนะเพราะเธอเป็นดีเจ
เราก็เราเราก็พอจะมีความรู้เรื่องเพลงกันอยู่บ้าง
นี่เป็นดีเจทอล์ก
คู่แรกเลยครับ คุณต้นหอมและคุณสแตม
นักแต่งเพลงด้วย
สติ๊กเกอร์เพลงดังของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้
กินไฟ
ถ้าคุณตอบไม่ได้และหมดเวลาผมจะมีคำใบ้ให้ โอ้โหนิ่งเลยเว้ย เกมนี้
ร้องอะตอบสิ
เกมนี้ work
เป็นดีเจก็ตอบสิ
หมดเวลาผมจะเริ่มอ่านคำใบ้ใครรู้กดก่อนได้ตอบก่อนเพลงของพี่เบิร์ดพูดถึง อะไรครับคุณสแตมครับ
ถ่านไฟเก่า
ถ่านไฟเก่าใช่ไหมกรรมการ
ถ่านไฟเก่า
ถูกต้อง
ฝรั่ง
ถ่านไฟเก่า
พิซซ่าพิซซ่าในหัวในหัว
นี่ไปไฟ ก็ก็ยังพิซซ่าพิซซ่าอะไรวะเพลงอะไรขึ้นพิซซ่า
โอ้พี่แตมเก่งมาก
อ่ะคู่ต่อไปครับคุณไอซ์ครับคุณอุ๋ยครับเจอกันสองอ
เห็นข้อที่แล้วแล้ว ทำใจ
อะไรกินแล้วแบบเป็นฝรั่งมา ต้องเปลี่ยนโหมดเราเป็นอะไรผัวเราเป็นฝรั่ง
นึกนึกไว้นึกไว้ตลอดเวลาพร้อมนะ นี่คือเพลงอะไรครับมา
เฮ้ย นี่รายการ
พูดดิพูดออกมาว่ามีอะไรบ้าง
เป็ด
ห่าน
เป็ด
ห่าน
ห่านครับมีห่านครับ
ห่าน
ห่าน
มามา
หมดเวลาเตรียมตัวนะครับถ้าเกิดผมพูดคำใบ้ออกมาปุ๊บแล้วคุณรู้คุณกดเลย เพลงเศร้าๆของอ่ะ
ฮัลโหลมาม่า
ฮัลโหลมาม่าใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง ฮัลโหลมาม่า
ฮัลโหล
ขอโทรหามาม่าเลยนะฮัลโหล
โอเคได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เย้
อันนี้เรามาดูกันครับว่าใครจะชนะคุณก้อยคุณไอซ์ครับเชิญ
มา
เราเรามีผัวเป็นนักร้อง
เฮ้ยสบาย
เรามีผัวเป็นนักร้อง
ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าเรื่องนั้น
อันนี้ง่ายพร้อมแล้วเพลงมา อุ๊ยอุ๊ยเพื่อนรู้แล้ว อ้าวไอ้ไอ้กดก่อนไอ้กี้อันนี้เพลงอะไรครับ
กิน จุ๊บ จิ๊บ
ใช่ไหมกรรมการ ถูก กินจุ๊บจิ๊บครับอันนี้กินมีจุ๊บมีจิ๊บถูกต้อง
เล่นให้มันอย่างนี้หน่อย
โอ้โหตอนนี้เนี่ยฝั่งฝั่งนี้อยากเอาชนะมากๆได้ไปทุกคะแนนเลย ต้องหัวหน้าทีมแล้วครับอ่ะมาครับโนโน่แล้วคุณไทม์ครับเชิญ
เราเป็นดีเจ
อันนี้เพลงพวกคุณต้องได้ อุ้ย อันนี้ง่าย มาสั้นๆพร้อมแล้วเพลงมา เชิญครับ
วาดไว้ค่ะ
วาดไว้ ใช่ไหมกรรมการ ใช่ วาดไว้ วาดไว้ได้ไปอีกแล้วนะฮะ
มีอะไรอ่ะ